ซ่อมเรือนไมล์ Nissan Navara ด้วยอาการคุณพี่แจ้งมาบอกติดแต่รูปไฟแบต ติดอยู่นะครับ แต่คุณพี่บอก ODO ที่คุณพี่ก็ไม่ติดนะครับแล้วก็ติดแต่ไฟรูปแบตไฟเมก โอเคนะครับติดที่ 3.1 โวลต์นะครับนี่จาก 5 โวลต์เหลือ 3.1 โวลต์ถึงว่าใช้งานได้นะครับ นี่ 4.2 นะครับ 3.1 4.2 ทุกเข็มจะขึ้นกวาดหมดปกตินะครับ โอเคเข็มกวาดนะ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพง สำหรับคลิปนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Nissan Navara นะครับของคุณพี่อุทิศคุณพี่อุทิศส่งมาจากอำเภอตะกั่วป่านะครับจังหวัดพังงา ด้วยอาการคุณพี่แจ้งมาบอกติดแต่รูปไฟแบตนะครับกับไฟเบรกมือนะครับไฟแบตไฟเบรกมืออย่างอื่นไม่ติดเลยนะครับแต่เราต่อ wiring เข้ากับ supply แล้วเรามาดูกันนะครับว่าอาการจะประมาณไหนนะครับไปรับชมกัน มาดูกันนะครับคุณพี่อุทิศครับว่ามาต่อ wiring เข้ากับ supply แล้วประมาณไหนนะครับเปิดสวิตช์เลย ติดอยู่นะครับ แต่คุณพี่บอก ODO ที่คุณพี่ก็ไม่ติดนะครับแล้วก็ติดแต่ไฟรูปแบตไฟเมก โอเคนะครับติดแต่ไฟรูปแบตกับไฟเมกอันนั้นไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่เราจะถอดเรือนไมล์ออกมาเช็คกันนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับของคุณพี่ นี้เหมือนกับว่าดูเหมือนว่าปกติเลยนะครับ แต่คุณพี่บอกติดแต่รูปไฟแบตเตอรี่กับ ไฟเบรกมือนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปแกะเรือนไมล์ออกมา test กันดูนะครับว่าเป็นที่เรือนไมล์ไหมเรือนไมล์เสียไหมนะครับหรือยังไงนะครับไปทำกัน โอเคนะครับคุณพี่อุทิศผมถอดเรือนไมล์ออกมาแล้วนะครับผมสังเกตได้เลยของคุณพี่อาการจริงๆคือใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่โอเคที่คุณพี่เห็นก็คือใช้งานไม่ได้เลยน่าจะเป็นอยู่ประมาณนี้สักพักใหญ่ๆแล้วครับ แต่ประมาณไหนจะดูกันนะครับผมจะวัดไฟให้ดูกันเลย ของคุณพี่เป็นที่เรือนไมล์นะครับ 100% ผมพันธงให้เลยนะครับ ดูวงจรคร่าวๆตอนแกะแล้วนะครับก็เลย สังเกตว่าประมาณไหนโอเค เปิดสวิตช์กัน นะครับ ผมจะวัดไฟนะครับ จากมิเตอร์ supply นะครับ 11.94 ครับมิเตอร์สูญเสียในสายนิดหน่อยนะครับ โอเควัดมาถึงไฟขาเข้าตำแหน่ง ตรงนี้นะกันนะครับ 11.78 นะครับโอเคผ่าน IC regulate มานะครับ 5 โวลต์ แล้วก็มาออกที่ gate นะครับวัดไฟ gate เลย นะครับ วัดไฟเกตมี 3.1 โวลต์นะครับนี่จาก 5 โวลต์เหลือ 3.1 โวลต์ถึงว่าใช้งานได้นะครับ นี่ 4.2 นะครับ 3.1 4.2 นะครับ แล้วก็ 2.1 ครับ แล้วก็ 2.1 ถึงว่านะครับอันนี้ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเกจไฟมันเหลือครึ่งๆนะครับ โอเค 1.2 โวลต์ครับ 3.1 โวลต์ 2.1 นะครับ 2.1 โวลต์ครับเกจนี้เลย 2.1 โวลต์นะครับ 0.8 โวลต์ แล้วก็ 2.6 โวลต์ แล้วก็ 2.1 โวลต์นี่เห็นไหมครับ 5 โวลต์หายหมดเลยไม่มี 5 โวลต์นะครับไม่รู้ขาไหนเดี๋ยวเราไล่กลับไป 0.4 โวลต์ 3.1 โวลต์ แล้วก็ 2.1 โวลต์ แล้วก็ 2 โวลต์นะครับไฟเพี้ยนนะครับมันใช้ไม่ได้จริงๆมันต้องมี 5 โวลต์นะครับ ทุกขา 5 โวลต์นะครับแล้วก็มี 0 โวลต์อยู่แล้วก็มี 3 โวลต์หรือต่ำกว่านิดหน่อยนะครับเพราะปรับเกจกลับมานะครับ ของคุณพี่ฟันธงได้เลยว่าเรือนไมล์มีปัญหาแน่นอน 100% นะครับเพราะไฟเพี้ยนไปด้วยโอเคเดี๋ยวเราไป ไล่ไฟจากเกตมาหา IC Regulate นะครับว่าแล้วก็ไล่จากเกตมาหา CPU นะครับว่าคำสั่งหายไปตำแหน่งตรงไหนแล้วเราก็ซ่อมแซมตรงนั้นนะครับไปทำกันครับ มาดูกันนะครับ ของคุณพี่อุทิศผมจัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับมาดูกันเปิดสวิตช์เลย เดี๋ยวเราจะวัดไฟให้ดูกันว่า ไฟถึงเกตเท่าไหร่นะครับ จากกล่าวร่วม จาก supply นะครับ 11.99 ครับ โอเค วัดไฟขาเข้า ตำแหน่งนี้นะครับ 11.86 ครับ โอเค มาดูกันผ่าน IC Regulate มา 5 โวลต์นะครับวัดไฟเกตเลยปรับแสงนิดนึงนะครับ วัดไฟเกตนี้นะครับ 4.1 โวลต์ครับ ตำแหน่งนี้ 4.9 โวลต์นะครับนี่นะครับมี มาแล้ว 4.9 โวลต์และก็ 4.1 โวลต์นี่ 5 โวลต์มาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ 1.2 โวลต์ นี่ 4.8 โวลต์ 4.8 โวลต์ และก็ 2.1 โอเคนะครับ 4.8 กับ 4.9 ก็ 5 โวลต์นะครับสูญเสียนิดหน่อยนะครับในสายผม โอเค 4.8 โวลต์ครับ แล้วก็ 0.8 โวลต์ 2.6 โวลต์และก็ 4.8 โวลต์นะครับนี่ใช้งานได้แน่นอน 5 โวลต์มาแล้วครับ โอเค อย่างนี้นะครับ 0.3 โวลต์และก็ 4.7 โวลต์และก็ 4.9 โวลต์ 3.7 โวลต์นะครับโอเคนะครับมี 5 โวลต์มาผมการันตีนะครับถ้า 5 โวลต์วิ่งถึงเขต ยังไงก็ปิดงานนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันนะครับแล้วมาดูกันว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับของคุณพี่อุทิศครับไปทำกัน มาดูกันนะครับคุณพี่อุทิศผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วแล้วก็ adjust เข็มให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์กัน ดูกันนะครับ ดูเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเข็มจะนิ่งโอเคเข็มนิ่งนะครับดูตัวเลขเวลานะครับไม่กระโดดนะครับเป็นวินาทีไม่กระโดดชั่วโมงก็ไม่กระโดดนะครับ ปรับแสงได้นะครับขอคู่หนึ่งเลขสะสม ODO จะมานะครับรอ CPU ประมวลผลสักครู่หนึ่งครับ เป็นการจ่ายไฟครั้งแรกก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ใน ODO จะ <coughs> ประมวลผลก่อนนะครับ โอเคนะครับเลข ODO สะสมอยู่ที่ 151,948 กิโลเมตรนะครับทริป A อยู่ที่ 00 ครับทริป B อยู่ที่ 00 นะครับโอเคได้นะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าโหมด test กันว่า ผมตั้งเข็มให้ถูกต้องไหมนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แช่ไว้ รอ test gauge ขึ้นนะครับ test gauge โอเคมาแล้วนะครับ test ขึ้นทีนี้พอ test ขึ้นแล้วเนี่ยผมจะกดหนึ่งครั้งนะครับเข็มก็จะกวาดนะครับทุกเข็มจะขึ้นกวาดหมดปกตินะครับ โอเคเข็มกวาดนะครับใช้งานได้แล้วกดอีกหนึ่งครั้งนะครับตัว หลอดไฟจะต้องติดทุกหลอดนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้แล้วนะครับ 100% ผมการันตีงานซ่อมให้ของคุณพี่อุทิศนะครับโอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อุทิศนะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันคุณพี่ส่งมาจาก อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID ไลน์วิ่งอยู่บนคลิปเลยนะครับสามารถ add ไลน์ดีหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับตอบเท่าที่รู้นะครับ และก็ตอบเท่าที่ตอบได้นะครับให้ได้จะให้ครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ